อ่าสวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้นะครับก็อยู่กันในเกมเศรษฐีอีกแล้ว อ่า ครับ วันนี้เราจะมาดูเกี่ยวกับเรื่องอ่าแผนที่ใหม่คือแผนที่ซอมบี้หรือซอมบี้แบบนะครับ อ่า ก่อนที่เราจะพูดถึงซอมบี้แมปนะครับมันมีอีกอีเวนต์หนึ่งนะครับซึ่งเพื่อนๆก็คงจะสงสัยว่าเฮ้ยมันมีโค้ดหรือคูปอง นะครับซึ่งเป็นคูปองประจำวัน วันละหนึ่งคูปองนะครับ อ่า เราจะทำยังไงให้ได้คูปองนะครับก็ เข้าไปที่เครื่องหมายเฟืองนะครับ เครื่องหมายเฟือง แล้วก็กดไปที่คูปอง อ่าสำหรับวันนี้นะครับ ก็ คูปองรหัสคูปองของวันนี้ก็คือ ไลค์เฟซ เฟซบุ๊กนะครับก็คือไลค์ เอฟ บี อืม L I K E F B นะครับก็ ผมก็ใช้สิทธิ์ไปแล้วนะครับก็ สามารถไปรับของรางวัลได้นะครับ โอเค ก็ ขอ เปลี่ยนตัวละครแป๊บนะครับ อ่าครับคราวนี้เรามาดู ว่าแผนที่ซอมบี้มันมีอะไรบ้าง นะครับ
สวัสดีค่ะ
โอเค
เริ่มเกม มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
อ่า นี่เป็นคนแรกนะครับ อ่าอธิบายสำหรับแบบซอมบี้นะครับเราจะมีราชาซอมบี้พุ่งออกมานะครับแล้วก็เดินโง่ๆเดินออกมานะครับอ่าราชาซอมบี้นะครับจะเดินสวนทาง
ตาฉันแล้ว
กับที่เราทอยนะครับ
double สิบสอง
อ่าแล้วก็ถึงเลยนะครับก็คือ เป็น safe zone หรือเขตปลอดเชื้อนะครับก็จะสามารถโจมตีซอมบี้ได้นะครับก็กดโจมตีไปเลยนะครับ
สิบสอง
อ่าสิบสองครับ ก็จะโจมตีแรงขึ้นนะครับต่อเมื่อเรามีเกาะ หรือลงเรียกหรือลงไฟฟ้านะครับ
ตาฉันแล้ว
อ่า แล้วก็ จะแรงขึ้นตามเมืองที่เรามี
เก้า
นะครับยิ่งเรามีเมืองนะครับก็จะได้โบนัส โจมตีมากขึ้น นะครับ
ขอที่อยู่ เก้า เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว
ไปเลย
เก้า เสี่ยงดวง
อ่าถ้าเรา
สิบสอง
ทำ damage ซอมบี้นะครับ ยิ่งทำมากก็ยิ่งได้เงินเยอะนะครับ
สิบ ตาฉันแล้ว สิบเอ็ด
อ่าถ้าเราครอบครองลมฟ้านะครับ ยิ่งมากยิ่ง อ่าโจมตีแรงขึ้นนะครับ
โรงไฟฟ้าทำงาน ห้า
อ่า
ตาฉันแล้ว
นะครับ สำหรับคนที่เป็นซอมบี้นะครับ ก็คือมีบทลงโทษของคนที่เป็นซอมบี้
เจ็ด
คือ ก็จะต้อง
โรงไฟฟ้าทำงาน
เสีย ค่า อ่าพันทางเพิ่มเป็นสองเท่านะครับ
แปด ตาฉันแล้ว เก้า
ส่วนถ้าเรา ติดเชื้อนะครับจากซอมบี้นะครับ สองคนหรือทุกคนที่ติดนะครับ ทุกคนติดนะครับ ภายในสี่ turn นะครับ ถ้าเรา ไปอยู่ safe zone ไม่ได้นะครับ ก็จะกลายเป็นซอมบี้ นะครับ ก็ต้อง แล้วก็แพ้ไปเลยนะครับติดเชื้อตายนะครับ
เริ่มงานใหม่ที่สยอง
ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ ก็ แบบนี้มันเกรียนตรงที่ว่าอาจจะไม่มีใครชนะเลยก็เป็นไปได้นะครับ
สิบ เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว
ก็แมตช์นี้อาจจะจบเร็วนิดนึงนะครับ ถ้าลงเจ็ดนะครับ
เจ็ด
อ่าโอเค จบนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ก็ กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ